ดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองนะคะ พูนเสมอแท็กเตอร์นะคะจะมีอยู่สองสาขาด้วยกันนะคะสาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะร้านจะอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะส่วนสาขาสองนะคะจะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะวันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่หนึ่งรายการนะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะเดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้ามา รีวิวรถนะคะยังไม่ได้ล้างเลยเข้ามานะคะสภาพเดิมๆเป็นแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวล้างแล้วเช็คสภาพเช็คระบบอะไรเสร็จเรียบร้อยจะมีจะมารีวิวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะรถคันนี้นะคะอยู่ที่ปี หกสอง นะคะราคาขายนะคะใบดันผานพรวนตาช้างนะคะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถคันนี้นะคะสภาพเดิมๆสวยเลยนะคะปี หกสอง นะคะยางนะคะดูยางนะคะสีเดิมๆเป็นแบบนี้เลยนะคะเอ่อยางประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสีตัวรถยังสวยอยู่นะคะ ลูกค้าค่อยๆเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ให้ลูกค้าดูนะคะตัวนี้ยังไม่ล้างเลยนะคะตัวเบาะตัวสภาพห้องผู้โดยสารกุ้งพามาดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูไมล์ชั่วโมงการทำงานกันนะคะไมล์เดิมๆนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวร้านเรากอไมล์นะคะไมล์แท้แน่นอนค่ะ หนึ่งพันห้าสิบห้า ชั่วโมงค่ะ ดูหลังคานะคะหลังคาไม่แตกไม่หักไม่ผุไม่พังนะคะ หลังคาเดิมๆนะคะดูตัวซุ้มล้อนะคะสีซุ้มล้อสีเดิมๆยังสวยอยู่นะคะยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปไล่ดูที่นี่ค่ะ ตัวผานนะคะ ผานนะคะ ผาน ผานยังสวยอยู่เลยนะคะ ผานยังสวยอยู่เลยนะคะ ค่อยๆไล่ดูผานไปนะคะผานยังดีอยู่เลยนะคะ ค่ะยางนะคะ ยาง ยางสวยนะคะทั้งสองด้านตัว ไฟเลี้ยวไฟท้ายเป็นเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะค่ะไล่ไปนะคะค่ะเดี๋ยวยังไง เชิญช่างเจมส์นะคะมาทดสอบระบบโชว์เลยค่ะ รถคันนี้นะคะไปพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะคะใบดันผานพรวนนะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะราคาย่อมเยากันเลยนะคะ ปี หกสอง นะคะรถคันนี้ แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนเรียบร้อยค่ะ ตัวระบบไฮดรอลิกนะคะใช้งานปกตินะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถ แอล สามสองหนึ่งแปด เป็นรถขนาดสามสูบนะคะเหมาะกับเอ่อเหมาะกับเข้าสวนเข้าไร่นะคะ เข้าสวนทุเรียนนี่คือแบบเหมาะมากๆเอ่อเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ดันดินก็ได้นะคะลากถังพ่นยาตัดหญ้าได้หมดเลยนะคะราคาย่อมเยาวปีหกสองนะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทไปพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะคะใบด้านหน้ากับผานพรวนตาช้างนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาทดสอบระบบนะคะเรียนเชิญได้ที่ร้านพูนเสมอสาขาระยองนะคะ รถคันนี้เข้าสวนทุเรียนได้สบายๆเลยนะคะเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ อ่าระบบเบรกก็ยังใช้งานได้ดีนะคะระบบไฮดรอลิกเกียร์อะไรครบถ้วนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูพะพะเอ่อ ดูดูตัวนี้ดูตัวนี้ดูตัว ดันน้ำนะคะว่าคือตัวเครื่องอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ เครื่องนะคะ เดิมๆนะคะ จะมีขี้ฝุ่นหน่อยแต่ถ้าล้างก็สวยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเอ่อมีรอย mark มียังมีรอย mark จากทางโรงงานนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ อ่า อันนี้มันเปิดยังไง โอเค อ่าไม่มีควันขาวนะคะปกตินะคะ รถคันนี้ใหม่ๆเลยนะคะใหม่ปีอยู่เลยนะคะสำหรับรถ แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเข้าสวนเข้าไร่นะคะขนาดสามสูบกำลังดีนะคะราคาไม่แพงมาก สามแสนหกหมื่นห้าพัน แล้วก็ปีหกสองนะคะ รถคันนี้เป็นรถที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมคลิปนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ